สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการอัพเลเวล Garena จากเวล 10 เป็นเวล 11 นะครับ อันดับแรกครับคุณล็อกอิน Garena ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับ จากนั้นมาที่นี่ครับ แล้วก็มาคลิกที่เว็บ จากนั้นมันจะมีให้เรากรอกไปนะครับอีเมล อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น Gmail แล้วกันเพราะ Hotmail นี่ผมคุยกับทีมงานแล้วเขาบอกว่ามันโดนบล็อกของ Garena นะครับก็เลยต้องใช้ Gmail แทนสำหรับคนที่ยังไม่สมัคร Gmail นะครับมาที่ Gmail ก่อนนะครับ พิมพ์ไปว่า gmail.com แล้ว Gmail จากนั้นครับ สร้างบัญชี Google ของคุณก่อน แล้วก็ใส่ชื่อไปนามสกุล แล้วก็เลือกชื่อผู้ใช้ไปอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเลยก็สร้างรหัสผ่าน แล้วก็วันเกิดเดือน ปี แล้วก็เพศปรับเป็นชายนะครับ ใครเป็นหญิงก็ปรับเป็นหญิงนะครับโอเคโทรศัพท์ อันนี้อย่าเพิ่งกรอกนะ ที่อยู่อีเมล เราพิสูจน์ว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ แล้วก็กดนี้ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการให้ใส่เบอร์ให้เรายืนยัน มันจะส่งมาทางข้อความอะทางโทรศัพท์อะใช้ของพ่อของแม่ก็ได้นะสำหรับคนที่ยังไม่มีโทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับ ปิดไปจบมาต่อที่นี่นะครับ Gmail ใช่ไหมใส่พาสไปปัจจุบันอีกรอบหนึ่งครับ จะมีเมลส่งมาไหมรอนะครับ รอแป๊บนึงไม่นานครับ มีส่งมานะครับ ยืนยันอีเมล Garena นะสวัสดี อันปังคุงนะครับ ขอบคุณสำหรับการยืนยันบัญชี Garena ของคุณกรุณาคลิกขวาคลิกไปนะครับ แล้วก็มากดที่ลิงก์นี้นะครับ จากนั้นรอสักครู่เห็นว่ายินดีด้วยบัญชีของคุณได้มีความปลอดภัยขึ้น อีเมลที่ได้ทำการยืนยันแล้วคืออันปังคุง @gmail ทำไมคนบางคนใช้ Hotmail แล้วมันไม่ได้กัน ไม่มีอีเมลส่งมาเพราะมันบล็อกของลิงก์ Garena นะครับ เลยไม่มีการส่งอะไรมาทางนั้น ต้องใช้ Gmail แทนนะครับ ผมก็แนะนำนะเวลาสมัครอะไรก็ใช้ Gmail ดีกว่า เพราะ Gmail มันมีความป้องกันเยอะ พูดง่ายๆนะครับ Hotmail มันมีแค่ชั้นเดียวในการป้องกันนะครับ อันนี้มีทั้งสองชั้นเนี่ยโอเคผมก็แนะนำ Gmail แล้วกันเนาะปรากฏว่าได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้นี่ก็ใช้ Gmail นะครับบอกแล้วนะ เห็นปะตอนแรกเรากรอกไปไม่มีอะไรส่งมาเลยอ่ะกดโอเค เห็นปะมันไม่มีไอ้ขึ้นเครื่องหมายตกใจแล้วว่าเวลตันเลยนะ เห็นปะก็จะเริ่มเวลใหม่เป็นเวล 11 นะครับ ก็รอไปนะครับตามนี้นะเปอร์เซ็นต์มันนะครับของวันนี้ อะไรก็ว่าไปอ่ะในการเปลี่ยนชื่อนะครับ จะเห็นว่าเขียนว่าอันปังคุงอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเข้าห้องส่วนตัวผมก่อนละกัน จนกว่าจะรอเวล 10 นี่ก็นานเหมือนกันนะ <laughs> บอกเลย จะเห็นว่ายังไม่มีชื่อเล่นนะครับ ชื่อบัญชีผู้ใช้ก็อันปังคุง พิมพ์จุดปุ๊บ ก็จะเห็นว่าไม่มี ID ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนชื่อปุ๊บ ID จะขึ้นทันทีนะครับ อันปังคุงนะครับ ผมขอลองเปลี่ยนแล้วกันเป็น DJ อัน AunJoyc ลองเข้าใหม่ครับ ไม่ต้องออก Garena นะ แค่ออก TokTok แล้วก็เข้าใหม่แค่นี้นะครับ เข้ามาครับ ชื่อยังไม่เปลี่ยนครับ <laughs> ทำไมไม่เปลี่ยนวะ ใจเย็นๆ ค่อยๆไป อย่าใจร้อน เปลี่ยนนะครับ เห็นป่ะ DJ AunJoyc นะครับ เห็นว่าเปลี่ยนแล้ว อัพเลเวล Garena และเปลี่ยนชื่อ Garena เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนการยืนยันเบอร์โทรกันนะครับ อันดับแรกคุณล็อกอินมาก่อนนะครับ หน้าเว็บ เสร็จแล้วมาที่บัญชีของฉัน แล้วก็มาที่ตั้งค่าบัญชีนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามือถือผมกากบาทอยู่นะ รูปกากบาทกดเพิ่มครับ เดี๋ยวขอหาโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง เอาไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่ที่ด้านนี้ โอเคนะครับ ให้เราพิมพ์ไปนะครับ0อันนี้เป็นเบอร์ของคุณเองนะ ใช้ของพ่อของแม่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมขอใช้แม่ผมแล้วกัน พอดีของตัวเองถูกยืนยันหลายรอบแล้ว โอเคครับ จากนั้นกดที่ส่งรหัส รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับ มีเมลเข้ามานะครับ จากนั้นครับ พิมพ์รหัสไป 3027 แล้วก็กดยืนยันครับ รหัสความปลอดภัยก็รหัสผ่านปัจจุบันของเรานะครับ ที่เราตั้งไว้ ต่อไป เรียบร้อยครับ ถูกการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลย จากนั้นยืนยันทางแอปพลิเคชันก็กดเพิ่มไป แล้วก็เลือก Android หรือ iPhone แล้วก็ว่าไปนะครับ อันนี้ผมขอไม่ใช้แล้วกัน ถ้าเกิดคุณจะยืนยันจริงๆนะ ให้โหลด BlueStacks มาครับ แล้วก็โหลดของอะไรแอป Garena แล้วก็มายืนยันนะครับ นี้ผมก็บอกไม่ค่อยถูกเหมือนกัน พอดีทำไว้นานแล้วไง โอเคนะครับ จากนั้นครับ เวลาในการดู ID ของเรานะครับใน Garena ดูยังไง ให้เราคลิกที่รูปนี้เลยนะฮะ คลิกปุ๊บจะเห็นว่ามันจะมีบอกหมดเลย เลขบัญชี ชื่อผู้ใช้ ชื่อผู้ใช้นี่คือ ID Garena เรานะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อที่เราตั้งไว้ ลายกำกับนี่ก็เป็นด้านล่างนะครับเนี่ย ขอแสดงความคิดเห็น วันนี้อารมณ์ดี เรียบร้อย เห็นไหม <laughs> วันนี้อารมณ์ดี จะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยแล้วแต่เราเลยครับ โอเค มีบางคนถามนะครับทำไมเวลาเราไม่ได้ on นานเพชรจะหายไป แน่นอนครับ คุณไม่ได้ on เพชรมันก็จะหายไปนะครับนี่นะครับ ถ้าเกิดคุณ on ทิ้งไว้มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ ส่วนในการดูโลก TokTok นะครับ ขอบอกเลยนะ จะเห็นว่า มาที่บัญชีของฉันแล้วก็มาตรงเนี้ยมันจะไม่ขึ้นบอกมันเขียนว่า user level แค่นั้นพอ แต่มันไม่มีบอกว่าวันประมาณนี้ดูยังไง ง่ายๆครับ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ มาที่การตั้งค่ารูปเฟืองด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าใช่ปะวะ ภาษาอังกฤษ ภูมิประเทศดิ แป๊บนึงนะครับ ขอเลือกดูก่อน ใช่ป่าวก็ไม่รู้นะจำไม่ได้อะ อาจจะเขียนว่าอังกฤษ เราต้องหาตัว E ก่อนอันดับแรก ไม่น่าใช่มาที่นี่แน่นอนผมว่า เนี่ยอังกฤษ แล้วกดตกลง อันเนี้ยถูกแล้วแหละ ใส่พาสไปครับ รอแป๊บ จากนั้นมาที่ Talk Talk แล้วก็ มาที่ห้องเรานะครับ กดที่ My Profile แล้วเอามาชี้ตรงนี้เห็นป่ะ 6 ชั่วโมง 42 นาทีถึงจะอัพเป็นเลเวล 7 นะครับ เป็นไงในการดูนะครับง่ายๆครับ ไม่ยากนะครับ จะแถมแล้วให้นิดนึงนะ ลืมอีกแล้ว แป๊บนะ <laughs> คิดอยู่ แป๊บ อ๋อ นึกออก ลืมละ ช่างมันเถอะ <laughs> ถ้าเกิดจะเปลี่ยนกลับมาที่รูปเฟืองนะครับ แล้วก็มาเลือกภาษาไทยนะครับ กดโอเค เย็ด เมื่อกี้จะสอนอะไรเพิ่มเติมวะ ลืมละ ล็อกอินกลับเหมือนเดิมครับ ก็เป็นภาษาไทยแล้วนะ เห็นปะ โอเค แป๊บนึงนะ จะสอนลายว่าลืมละ เหมือนจะนึกออกแล้ว แต่ก็นึกไม่ออก นึกแป๊บ อ๋อ นึกออกแล้ว มาที่รูปเฟืองนะสำหรับคนที่ ไม่อยากให้เพื่อนสั่นเตือนมาหรือแจ้งเตือนอะไรประมาณนี้นะครับ มาที่การสนทนาครับ ส่วนตัวขอบอกตรงนี้ก่อน ไม่รับข้อความจากคนแปลกหน้า เวลาเราไม่รู้จักใครแล้วมันทักมา จะให้มันทักมาไหม ถ้าเกิดเวลามันกดของเรามาปุ๊บ มันจะไม่สามารถทักเราได้ เราก็ติ๊กไปนะครับ ไม่รับคำขอจากเพื่อนเวลาเพื่อนแอดมาเนี่ย มันจะ ไม่สามารถแอดได้ มันจะบอกว่าเพื่อนคนนี้ อะไรประมาณเนี้ยลืมละ <laughs> ก็ติ๊กไปนะเวลาเปิดการตั้งค่าเสียงนี่ก็กด ติ๊กออกนะครับ โอเคไม่รับ ตั้งค่าการสั่นเตือนไม่รับการก็ติ๊กไปนะครับ แค่นี้ครับ จบแล้ว ไม่มีอะไรมากนะครับ กดตกลงไปครับ เดี๋ยวมาถึง เวลาเพื่อนเข้ามาใน TalkTalk ไม่อยากให้ได้ยินเสียงมาที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่ Channel ถูกปะวะ เอ้ย ทั่วไปเดี๋ยวมาที่เสียงแจ้งเตือนครับ ปิดไปให้หมดครับ แค่นี้ครับ เรียบร้อย เวลาเพื่อนเข้ามาก็ไม่ได้ยินเสียงไหนเราลองเข้าดูครับ เห็นปะไม่ได้ยินเสียงแล้วครับ โอเคนะครับ สำหรับคนที่ดูคลิปผมไม่รู้เรื่องหรือยังไงก็ หยุดคลิปแล้วก็ดูซ้ำไปซ้ำมาอาจจะเข้าใจกว่าเดิมนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาอะไรไม่ต้องคอมเมนต์นะ มาที่ garena.in.th แล้วก็มาที่นี่ครับ จะเห็นว่าเป็นรูปการ์ตูนอยู่ใช่ไหมคลิกไปครับ เพื่อสนทนากับแอดมินนะครับ แล้วก็ใส่ name ไป แล้วก็ใส่อีเมล แล้วก็เลือกแผนที่เราต้องการติดต่อทางเกมหรือ สำหรับคลิปนี้นะเราจะเลือกทาง Garena นะครับไม่ได้ทางเกมนะครับเราก็ใส่ข้อความไปที่เราต้องการติดต่อนะครับแล้วก็เริ่มการสนทนานะครับจากนั้นเราสักครู่ตามคิวนะบอกก่อนนะครับ เทคนิคในการดูคลิปผมง่ายๆนะครับตาดูหูฟังนะครับแล้วก็ผมคลิกตรงไหนก็คลิกตามนะครับไม่ต้องออกลู่ออกทางนะครับ ว่าผมคลิกตรงนี้แล้วคุณไปคลิกอย่างอื่นไม่ใช่นะครับบอกไว้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ